สวัสดีค่ะ PASORN พาชิวพาชิมจะพาพี่น้องผู้ผู้ทุกคน เอฟ ซี ที่น่ารักของ PASORN มาซิมตำบักยอฝีมือ PASORN ง่ายๆสไตล์ PASORN พาชิวพาชิมนะคะ อันดับแรกนะคะไปหาบักยอหน่อยเฮิมๆนะพี่น้องนะ มาสับสับสับให้ละเอียดนะคะ ใช้เขียงรองสับอย่างนี้จะสับง่ายนะคะทุกคนสับ สิบสิบลูกเลยค่ะ จัดไปหนักๆเลยนะคะ ได้ยอสับละเอียดแล้วเราก็เตรียมเลยค่ะโขลกพริกกันกันเลยค่ะพี่น้อง เอาเผ็ดเอาแซ่บเอาแสบเอา ส่วงเอาอย่างทะลวงอะไรก็แล้วแต่นะ เอาให้ตามใจกันเลยค่ะ โขลกพริกกันเลยค่ะ ใส่หมักย่อเข้าไปค่ะพี่น้อง แล้วก็โคลีโคลีปรุงรสตามชอบได้เลยค่ะ ใส่ปลาแดกหลายๆ ใส่ปลาแดกเป็นตัว ใส่ตรงตวงนะคะทุกคน แล้วก็สีกันแซ่บๆนัวๆนะคะ หมักย่อก็จะมีความเผ็ดความร้อน เป็นยาสมุนไพร เป็นยาร้อน เป็นยาขับอีกอย่างหนึ่งนะคะ ที่ว่าผู้หญิงเรากินแล้วจะสุดยอดเลยค่ะทุกคน เป็นยาระบายอย่างดีนะคะ ปรุงรสตามชอบเลยค่ะ เผ็ดนะคะ หวานนะคะ เปรี้ยวนะคะ ต้องมานะคะ กลมกล่อมด้วยน้ำปลาแดกนัวๆเป็นตอนเป็นตอนแต่พี่น้อง ตำบักยอกับPASORNก็แซ่บก็แสบก็ส่วงถึงใจ รสชาติก็ได้แล้วตามที่PASORNชอบนะคะ ตักเสิร์ฟกันเลยค่ะ ขอเชิญชวนเพื่อนๆ เอฟ ซี ลองมาชิมตำบักยอฝีมือPASORNนะคะ รับรองนะคะ แซ่บแสบถึงทรวงอีหลีพี่น้อง ไปจับไปจวดๆตำบักยอกันเด้อ
อืม
นี่มันอร่อย